ที่ก็มาถึงหมวด อี คือกี ได้แก่คำว่ากีฬา ภาษาบาลีเขามีคำว่ากีฬาไม่ใช่กีฬา ภาษาไทยเราก็เรียกว่ากีฬา เรียกว่าการเล่น การเล่นนั้นมันก็ต่างกับการงานรู้เองก็แล้วกัน ถ้าพูดถึงการงานก็อย่างพูดถึงการเล่นก็อย่างหนึ่งแล้วการเล่นนั้นมันสนุกการงานไม่สนุก ที่ทำไมเอาคำว่าการเล่นมาพูด ก็เพื่อให้พุทธบริษัทเรา เข้าใจถูกต้อง ในเรื่องของกีฬาหรือการเล่น พุทธบริษัท ถือเคร่ง พุทธบริษัทพวกที่ถือเคร่ง ก็สั่นหัว ไม่เล่นไม่ไม่มีการเล่น พุทธบริษัทที่ย่อหย่อนมันก็เล่นมากเกินไป จนเลวไหล เลวทรามไปซะอีก ที่จริงถ้ารู้ไอ้ความหมายคำว่าการเล่น ก็จะสามารถ จัดหรือทำให้มันพอดี คืออยากจะรู้ว่าคำว่าการเล่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมีอย่าอวดดีไปนักเลยทุกคนน่ะ มันเป็นสัญชาตญาณ ที่มันจะต้องมีการเล่นด้วย ลูกหมาลูกแมวออกมาไม่กี่วันมันก็เล่นแล้วมันก็โดดเล่นอะไรเล่นแล้วมันเป็นสัญชาตญาณที่จะต้องมี นั้นต้องจัดให้ถูกควบคุมให้ดีให้มันมีการเล่นที่ไม่ประกอบไปด้วยโทษ ถ้าภิกษุสามเณรจะมีการเล่นบ้างมันก็เล่นในเรื่องเล่าเรื่องเรียนนั่นแหละ ให้มันเหมือนกับเป็นการเล่นไปเลย แต่เขามีดีกว่านั้นคือเล่นสมาธิ แล้วก็เล่นด้วยฌาน ที่เป็นผลของสมาธิ มันมีอยู่ใน พระคัมภีร์ เช่นคัมภีร์ อรรถกถาจาดกเนี่ยบ่อยเหลือเกิน ถ้าเป็นฤาษีโยคีมุนีแล้วก็มัน ชานกีลังกีลันโตเล่นอยู่ด้วยเครื่องเล่นคือฌาน กีฬาของดาบสของมุนีของบรรพชิตของนักบวชนี่มันคือ การเข้าฌานเหมือนว่าเล่น เข้าฌานนั่นออกฌานนี้เข้าฌานนี้ออกฌานโน้นเข้าแบบนี้สู่แบบโน้นมันเล่นอยู่อย่างนี้มันก็ไม่เสียหาย ทำไมจึงต้องเรียกว่าเล่นเพราะมันมีมีมีความหวังที่จะสนุกสนาน มากกว่าที่ว่าจะเอาไอ้ ผลอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้เมื่อเรามันอดเล่นไม่ได้มันก็ควรจะเล่น ชนิดที่ไม่เสียหายก็แล้วกัน แต่ที่จะเล่น ของที่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสเหมือนอย่างที่เล่นกันโดยมากเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยู่ในเรื่องนี้ อย่างจะเล่นเครื่องลายครามหรือจะเล่นโทรทัศน์หรือจะเล่นอะไรนี้มันไม่อยู่ในเรื่องนี้ รู้เองว่าอะไรควรอะไรไม่ควร สำหรับบรรพชิต ทีนี้ก็มา